มีคนสอบถามมานะคะว่า บ้านเขา ติดผู้เช่าแต่อยากจะขายจะทำยังไงดีคะจะขายได้ไหมแล้วเราจะพูดกับผู้เช่าแบบไหนยังไงนะคะเรื่องนี้กุงแก้ปัญหาให้ลูกค้ามาแล้วค่ะก็คือว่า เทคนิคง่ายๆเลยนะคะเราคุยกับผู้จริงๆนะถ้าเกิดว่าเรารู้ตั้งแต่แรกว่าเราอยากขายนะคะเราพูดกับผู้เช่าเลยว่า เราจริงๆมีความประสงค์จะขายนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มีผู้ซื้อให้เขาเช่าอยู่ต่อไปก่อนเพราะว่าเราก็จะได้รายได้ด้วยเนาะอะไรเงี้ยก็ให้เขาเช่าอยู่ไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจซื้อมา ขอความกรุณาให้เขาเปิดให้ดูให้ผู้ซื้อดูนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดผู้ซื้อเขาชอบแล้วอยากจะลงทุนเขาก็เช่าอยู่ต่อไปเลยนะคะแต่ในกรณีที่เขาอยากจะซื้อแล้วอยู่เองล่ะทำยังไงโดยที่สัญญาก็ยังไม่หมดด้วยนะคะอันนี้กุงก็แก้ปัญหาให้ลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วโดยการที่ บอกกับผู้เช่าว่า เราจะให้เขาอยู่ฟรี1เดือนและขออนุญาตให้เขาย้ายออกก่อนหมดสัญญานะคะซึ่งเทคนิคนี้กุงใช้มาเรียบร้อยและได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดีผู้เช่าก็ happy นะคะผู้ซื้อก็ happy ผู้ขายก็ happy happy ทุกฝ่ายเลยนายหน้าก็ happy ค่ะ โอเคนะคะถ้าเกิดใครมีคำถามอยากปรึกษาติดต่อกุงมาได้เลยนะคะหรือใครอยากจะฝากขายทรัพย์นะคะบ้านคอนโดที่ดินโกดังโรงแรมโรงงานติดต่อกุงได้เลยนะคะที่ Kung Grandland Property ค่ะ